ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับเวอร์แพนคู่หูมหัศจรรย์ตะลุยทุ่งกับลุงอัดนะครับ วันนี้ผมอัดนะครับชัญญาพัฒน์สำราญใจ มาอยู่ที่นี่ครับต้นสูงสูงหลายคนอาจจะมองไม่เห็นแน่แต่ หลายคนอาจจะมองเห็นว่าเป็นต้นอะไร และวันนี้เป็นสวนของใคร เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของสวนกันเลยครับ นี่อยู่นี่เองครับครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คุณพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ คุณพี่ชื่อ
ผมชื่อเฉลียวช่างเหล็กครับ
พี่เฉลียวช่างเหล็ก
ครับ
อ่าคุณพี่
อ่าฝันมาจังเลยค่ะ
ขวัญมาช่างเหล็กนะครับ คุณพี่ขวัญมาเป็น
อ่า
ภรรยา
จ้า
ที่นี่เป็นสวนทุเรียน
ขั้นยาวขั้นยาว
ครับ
ก้านยาว
จ้า
ครับ
โอ้ก้านยาวอยู่ที่เขตตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรครับ
อยู่ที่ตำบลห้วยยาง
ตำบลห้วยยาง
อำเภอแกลง
อำเภอแกลง
จังหวัดระยองครับ
จังหวัดระยองฮิของพี่ทุเรียนก้านยาวของพี่มีทั้งหมดกี่ต้นครับ
มีทั้งหมดก็ราวๆแปดสิบต้นครับ
แปดสิบต้นแล้วมีพันธุ์อื่นอีกไหม
มีหมอนทองครับ
มีหมอนทองอีกกี่ต้น
หมอนทองประมาณ หกสิบแปดสิบเหมือนกันครับเฮ้ย
แปดสิบ
ลอยก็ลอย
ก็มันต้อยฟ้า
อ๋อแปดสิบพอ
อ่ะแปดสิบพอแหมพี่บอกแปดสิบพอกลัวกลัวเขารู้ว่ามีเยอะ
อืม นะ ครับครับ
กลัวเขารู้มีเยอะทีนี้
อืม
คุณพี่ได้รู้จัก กับ ไอ้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยเวิลด์แพลนท์กับเวิลด์แพลนไคโตซานตัวเนี้ยเมื่อไหร่
อ๋อเมื่อ ดอกทุเรียนปีที่แล้ว
ดอกทุเรียนปีที่แล้ว
ดอกมันบานของผมมันโรยร่วงผมก็ได้เพื่อนแนะนำมาว่าไปใช้เวอร์แพน
มาเพื่อนไม่แนะนำมาว่าเอ้ยไปใช้เวอร์แพนเลยเพราะดอกของพี่บานแล้วร่วงหมด
ครับ ครับ ไปแพนเลยเออ บานเนอะ ผมก็เลยไปปรึกษาเพื่อนมันเพื่อนเฮ้ยเวอร์แพนดีมีคนแนะนำมา
อ่า
ผมก็เลยไปซื้อมาเลยบอกภรรยาไปซื้อมาเลย
ไปซื้อมาเลย
ครับ
ทั้งหมดกี่ชุด
ขี่ชุด
เนี่ยรอบที่แล้ว
กี่ชุด จำได้ไหม
รอบ
สี่ชุดสี่ชุดนะ
รอบแรกเลยรอบแรกเลย
รอบแรก
รอบแรกเลยสี่ชุด
อืมครับ
สี่
เอากลับมาถึงมาใช้เลยไหม
มาถึง
ฉีดเลย
ใช้เลยครับมาถึงผมก็ต้องผมก็ใช้ลูกน้องฉีดเลย
ใช้เลย ใช้ลูกน้องฉีดเลยทั้งหมดเลยก็คือก้านยาวร้อยหกสิบเอ้ยแปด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 สิบต้น
ครับ
หมอนทองแปดสิบต้น
ครับ
ฉีดหมดเลย
ครับ
เขาบอกว่าเอ่อดอกบานฉีดไม่ได้ฉันก็ฉีด
ไม่ เขาขนาดเขาบอกว่าดอกบานฉีดไม่ได้คือคนทั่วๆไปเนี่ย
ฉันก็ฉีด
ครับ
เขาบอกว่าถ้าดอกบานเนี่ยอย่าไปฉีดนะ
ครับ
จ้ะฉันก็ฉีดเนี่ยเขาบอ
เพราะอะไรเพราะอะไร
มัน
กว่าฉีดแล้วมันก็ร่วงหมดนะเนาะ
มันจะร่วงมันแห้ง
เออจ้ะ
พอฉีดแล้วมันจะร่วงพี่ไม่ต้องหนีผมพี่ไม่ต้องหนีผมอ่าพอฉีดแล้วเดี๋ยวดอกมันร่วงนะ
ครับ
จ้ะอืม
ครับ
แล้วพี่ก็เลยฉีดไหม
ก็ฉีดนะ
ก็ยังฉีด
ครับ
อ่าก็ยังฉีด
แล้วฉีดทั้งหมดด้วยซ้ำ
อ่า
ก็เพราะ
ร้อยทั้งร้อยหกสิบต้นเนี่ยฉีดหมดเลย
ก็ ก็ผมว่าผมไม่ฉีดมันก็ร่วงเอ้ยมันร่วงร่วงร่วงผมเนี่ยอาจจะลองฉีดเลยนั่นนะครับ
อ่ะ อ่ะ เออ อ๋อ คือถึงถึงเราไม่ฉีดมันก็ร่วงอยู่แล้ว
อื มมันก็ร่วง ครับ
ร่วง
เออก็ลองฉีดซะเลยดีกว่า
ลองฉีดเลยดีกว่าเออ
อ่ะพอฉีดไปแล้วปุ๊บเป็นไง
เปิดเอ๊ะรู้สึกว่ามันมันดีขึ้นเอ๊ะไปมองอีกวันมันดีเอ๊ะมันติดอยู่นี่
มันดีขึ้น
บอกบอก
คือคือดอกเนี่ยไม่ร่วงแล้ว
ครับมันก็รวมกันนิดหน่อยไม่ร่วงไม่ตอนแรกครับ
นิดๆหน่อยๆ อ๋อไม่ไม่ร่วงเหมือนตอนแรก
ครับ
อ๋อแล้วแล้วเมื่อก่อนนี่ฉันต้องใช้คนงานปัดดอกเยอะเลยอยากกลางคืนน่ะ
คือติด ปัดดอก
อืม
จ้างเขา
จ้างจ้างคนงานมาปัดดอก
จ้าปีนี้
ครับ
อ่ะ
ไม่ต้องเลย
ปีนี้ไม่ต้อง
อ่าฝนตกสามครั้งคนอื่นเขาร่วงหมดเลย
ฝนตกสามครั้ง คนอื่นร่วงหมด
อืม
จ้ะ
แล้วของเราอ่ะ
ของเราอยู่เพียบเลย
อยู่เพียบเลย
ครับ
นะ
เพราะไอ้ใช้ไอ้ตัวเนี้ย
ใช้ตัวนี้นี่
เนี่ย
นี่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 ตัวนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แล้วมันมันคือไอ้ข้างๆเรานี่ร่วงหมด
อืม ร่วงหมด
จริงนะพี่ไม่ได้โกหกนะพูดเรื่องจริงนะ
จริง อ่าจริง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 ก็บอกกระดุมติดดีมันยังไม่ติดเลยหมอนก็ไม่ติด
เออ
อืมมันร่วงหมด
แต่ของเรานี่จิตสบายเฉย
แต่ของอ่า อ่าเขาไม่ได้ใช้ตัวนี้อ่ะ
ครับ
อ่าเขาไม่ได้ใช้ไอ้คู่หูมหัศจรรย์นี้
เขาก็ร่วงหมด จ้ะ
อ๋อแล้วพี่ใช้มาต่อเนื่องขนาดไหนยังไงตั้งแต่ออกดอกปีแล้วนี่ช่วงเดือนไหนเนี่ย
อืม
ออกดอกมาเมื่อเดือน
พฤศจิกาพฤศจิกา
พฤศจิกา
พฤศจิกายน
พฤศจิกา
พฤศจิกาแล้วพี่ใช้ต่อเนื่องมาขนาดไหนยังไง
ตอนนั้นผมก็ยังใช้ไม่ต่อเนื่องจริง
อ่า
ยังใช้ไม่ต่อเนื่องจริง
อืมครับ
จ้ะ
ผมก็
ขนาดว่าฉีดลองฉีดแล้วไอ้ดอกดีไอ้ติดไม่หลุดเนี่ยนะ
อืม
ก็แต่ก็ยังไม่ใช้ต่อเนื่อง
ใช่
ทำไมเพราะอะไร
ก็เพราะมันยังไม่ออกดอกรุ่นหลังมาให้ผมก็ต้นมันมีแค่ห้าลูกสิบลูกผมก็เลยไม่ไหวจะไปใช้ยังไง
อ๋ออ๋อก็คือต้นมีห้าลูกสิบลูก
เออ
แล้วมึงจะไปใช้ต่อทำไมวะ
แต่อาจารย์นะสิ
อ๋อแล้วยังไงพี่แล้วพี่ไปทำแล้วพี่ทำไงต่อ
ฮะ ผมเอ๊ะตัดสินใจก็ไม่บาดเอ๊ะเราก็ใช้เวอร์แพนอีกดีกว่าวะแล้วก็ว่างี้เอามาลองเปิดตาดอกดูอีกที
อ่า อ่า
เออใช้ไปเอ๊ะใช้ไปสองงวดเต็มหมดเลยรุ่นหลังนี่ขาวหมดเลย
อ๋อไอพอพอหยุดใช้ไปแล้วแบบว่าคือมันโอ้โหไม่รู้จะอะไรมันไม่ไม่รู้จะบำรุงอะไรเออ
มันไม่ออกก็ไม่ก็ไม่มีลูก ก็ไม่มี <laughs> ก็ลูกก็ไม่มา
แล้วไปใช้มีไปหาหาอย่างอื่นมาใส่หาปุ๋ยมาใส่มันก็ยังไม่
ครับ
work อย่างเงี้ย
ไม่ work ครับ
ก็เลยหันกับ
หันมากลับไปใช้อีก
เอาเฮ้ยลองไอ้เวิร์แพนตัวนี้มาเปิดตาดอกที่เหรอ
ครับ
ลองอีก
ลองอีก
เอากลับมาลองอีกแต่นี้ก็ไปหามาลองแล้วฉีดแล้วเป็นไงรอบนี้รอบสองเป็นไง
กลับออก เต็มเลย รอบรอบหนึ่งก็ยังปกติอยู่
รอบหนึ่งปกติ
เอ๊ะรอบสองเอ๊ะมันจะเห็นขาวๆเอ๊ะบอกไม่บาดเฮ้ยเห็นดอกไว้รุ่นนี้ไว้
อ่า
เออนี่ผมก็พูดอย่างนี้เลยเออบอกเอ๊ะมันก็พอเห็นเลยผมก็ฉีดอีก
อ่า อ่า
คราวนี้ออกมาเต็มเลยรุ่นนี้
รุ่นนี้ก็คือมีมีมีดอกมาไอ้ไอ้ไอ้ส่วนไอ้ลูกไอ้รุ่นแรกๆที่พี่บอกว่ามีไม่เยอะมีไม่เยอะคือมันเราก็ตัดไปแล้ว
มีเหมือนหน้าปีเลยเนี่ย ครับ
แต่มันออกรุ่นใหม่มาให้เราได้อีก
เอาใหม่มาอีก ครับ
อืมแถบเนี้ยไม่มีใครมีเลยนะรุ่นเนี้ย
เนี่ย
เออ
ของฉันสวนเดียวจริงๆรุ่น
<laughs>
พี่พูด
เนี้ย
เออ
ชัดๆบอกให้พูดกล้อง
<laughs>
นู่น
เนี่ย
ชัดๆนี่
เออ
คือรุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยมันออกคนอื่นไม่มี
รุ่นนี้
อ่าคน
แล้ว
ไม่มี
อื่นไม่มีแล้วเนี่ยหมู่บ้านแถบเนี้ยเขาบอกว่าหมดแล้วมีนิดๆหน่อย
ครับ มีมีก็นิดๆหน่อยๆมีบ้านผมนี่เยอะอืม
แล้วแปด โอ้โหนี่นี่เท่าที่เห็นนี่คือที่ผมเห็นตอนแรกนึกว่าเออมันอะไรอ๋อนี่มันรุ่นสอง
สองครับ
แล้วดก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 อย่างเงี้ยดกเลยนะ
ครับ
ถือว่าดกนะพี่ใช่ไหม
ๆถอยทิ้งไม่ไหวเลยอ่ะ
ดอกครับ
เออ
สวยจริงเมื่อก่อนฉันมีแค่ต้นหนึ่งสามสิบสี่สิบก็มากเหลือเกินเนี่ยปีนี้
แล้วแล้ว แต่ก่อนนะนะสามสิบสี่สิบต่อต้นน่ะ
อ่า
อืม
อ่าต้นใหญ่ๆแบบเนี้ยจ้ะ
คือสามสิบสี่สิบลูกต่อต้นนะนะก็ถือว่ามากแล้ว
ครับ
อ่า
แล้ว
แต่ปีนี้มันมีสองร้อยสามร้อย
นี่ตอนนี้ยังไง เฮ้ย
จริงต้องเอาทิ้ง
เออ
พูดเป็นเล่นนะคือมันมันถึงร้อยสองร้อยจริงๆเหรอ
ไม่ไหวคนน่ะ อืม
เนี่ย
อ่าแต่เราต้องเอาทิ้งอ่ะ
มันมีให้เลือกเยอะแยะไงเนี่ยมัน
เยอะเกิน
คือ
มีให้เลือกเราเลือกเยอะแยะเรามีให้เราเลือกเอาลูก
อ๋อ
ก่อนเราทำเราเรา
ไหนลูกไหนมีให้เราเลือกเยอะแยะ
ตอนนี้คือมันมีเยอะร้อยสองร้อยลูกเนี่ย
อ่า ใช่เราก็
โอ้
คิดว่าเราจะเก็บไว้ไหมหรือเราจะแต่งไหม
คัดอ่ะ ไม่ไม่ไม่แตง
น่าเอาสักร้อยลูกพอ
อืมแตง
เอาสักร้อยลูกพอ
อืม
อืม
แหมพูดพูดน่าสงสารเนอะเอาสักร้อยลูก
ร้อยลูกพอแล้ว จ้ะ เออ
<laughs> เอาเร็วเออเอาสักร้อยลูก
จริง ร้อยลูกเนี่ยร้อยลูกกำลังดี
ร้อยลูกแล้วเอาลูกหนึ่งห้าร้อยพอ
อืม
ต้นหนึ่งเนี่ยเนาะ
ตอนนึงก็ห้าหมื่น
อ่าต้นเนี่ยห้าหมื่น
ห้าหมื่นผมภูมิใจแล้ว
อ่าเอาแบบนั้นเลยจริงๆเราทำแบบที่เรา
<laughs> ผมภูมิใจแล้วภูมิใจแล้วครับครับครับ
ภูมิใจ
ทำนะจ้ะ
ทุเรียนก้านยาวอีกที่อายุเท่าไหร่เนี่ยพี่ผมเห็นมันต้นมันใหญ่เหลือเกิน
อืม เนี่ย โอ้มัน
ยี่สิบเกือบสามสิบปีแล้วแล้วยี่สิบแปดปี
อ่า
เนี่ยผมปลูก
ยี่สิบแปดปี
ครับ
อืม
ยี่สิบแปดปีแล้วที่พี่ปลูกมาเนี่ยพี่ตั้งแต่เล็กเลยไหมตั้งแต่อ้อนตั้งออกเลยไหม
ผมปลูก ครับ ครับ
อืมอ่า
ตั้งแต่เล็กมาเลยพี่ทำมา
ครับครับ
หาบน้ำรถน่ะ
หาบน้ำรถเลย
อ่า <laughs>
โอ้โหคือโอ้โหแสดงว่าจริงๆ
นะ อืมหาบน้ำรถน่ะ
อืม
พี่เห็นมันออกล็อตสองออกมาสองล็อตแล้วรวมกันแล้วมันเยอะอย่างนี้พี่เคยเจอหรือเปล่า
อืม เยอะเยอะ อืม
ยัง
ยังยังทำมันเนี่ยปีเนี้ย
ทำมาติดดีที่สุดคือรอบนี้
เนี่ยจะสามสิบปีเนี่ยยังไม่
อ่ะ
ครับ
เคยเจอไม่เคยเจอ
ไม่เคยเลยไม่เคย
รอบนี้แหละ
แบบนี้นะ
ครับ
เลยถ้าเจอแบบนี้รวยไปนานแล้ว
ถ้าเจอ
จริง
แล้ว นี่ผมถามพี่จริงๆ
จ้ะ
สองไอ้คู่หูมันจันพี่พี่ณเวลานี้พี่มั่นใจมากน้อยขนาดไหนเวิลด์แพลนท์สูตรไอออนกับเวิลด์แพลนไฮโตซาน
มั่นใจมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
พี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์มั่นใจจริง
อืมมั่นใจ
แต่นี้จะหยุดใช้ไหม
ๆไม่หยุดแล้วครับ
อืม
ไม่หยุดแล้วเลย
ครับ
<laughs> ใช้ใช้ต่อเนื่องแล้วนะ
อ่าพอเรื่อง
ครับ
สัดส่วนในการใช้ไอ้คู่นี้พี่ใช้ยังไง
ผมก็ใช้
ใช้ฉีดพ่นอ่ะพี่ใช้ยังไงผสมยังไง
ผสมก็นี่นี่น้ำพันลิตรนี่น้ำพันลิตร
ชุดหนึ่งเนี่ยนะพันลิตร
ครับ พันลิตร
พันลิตรแล้วทั้งหมดก็ต้องบอกว่าสองสองสองประเภทเนี่ยก้านยาวกับหมอนทองเนี่ยพี่ก็คือพี่ฉีดทั้งหมดกี่ถังกี่พันลิตร
สามครับ
สามพัน
สามพันลิตร
สามพันลิตร
ก็เท่ากับสามชุดฉีดครั้งละสามชุดสามชุด
ครับ ครับ
หลังจากนี้พี่จะฉีดกี่วันครั้ง
ต่อไปนี้ผมก็ฉีดประมาณไม่เกินสิบวันเจ็ดวันสิบวัน
เจ็ดวันสิบวันครั้งเจ็ดวันสิบวันสามชุดเจ็ดวันสิบวันสามชุด
ครับ
ไม่ไม่กลัวเปลืองเหรอ
ไม่หรอกครับ
ทำไมอ่ะ
ให้หลุมมันสวยแล้วกัน
อ่า
ราคามันได้
ได้เราได้
เห็นเห็นเออเดี๋ยวเห็นคุยกันนอกรอบบอกว่ามันแพงไม่ใช่เหรอทีแรกที่ซื้อเดี๋ยว
นะ
อืมจ้ะ
มึงพี่
เออ
อืม
พี่ขวัญพี่พี่ขวัญพี่ขวัญมา
จ้ะ
ครับ
เออพี่ขวัญมาเห็นบอกว่าตอนซื้อใหม่ใหม่ๆแล้วแรกมันเฮ้ยมันแพงนะเป็นไง
ตอนนี้ฉันซื้อทิ้งสี่สิบชุดน่ะ
ซื้อที่สิบชุดอ้าวไม่ไม่แพงแล้ว
เออ
อ่าไม่แพง
เออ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 
ไม่แพงแล้ว ทำไมถึงไม่แพงทำไมถึงรู้สึกว่าไม่แพง
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็มั่นใจไงมั่นใจอ่า
มั่นใจเพราะคือมันใช้แล้วมันได้ผลจริงๆใช่ไหม
มั่นใจ จ้าจ้า
แล้วผลผลิตมันออกมามันเกินมันเกินที่แบบโอ้โห
มั่นใจ จ้า คุณนะ อืม
อย่างอื่นอะไรอ่ะแล้วนี่พี่ว่ามันใช้ง่ายหรือใช้ยากไอ้คู่นี้
อืม อืม
ใช้ง่ายครับง่ายมาก
ง่ายมาก
คนใช้
อืม
เมื่อก่อนฉันเปิดใจเลยสมัยก่อนฉันใช้พวกเคมีฉันตั้งหมดถึงสองแสนห้าขึ้น
ครับ อ่า
สวนแค่เนี้ย
อ่า
แต่ตอนนี้ฉันใช้ไม่ไม่ถึงแสนหรอก
ไม่ถึงแสนแล้ว
อ่าไม่ถึงแล้วเรา
อืม
จากสองแสน
รู้จักใช้อะนะ
เออ
จากที่เคมีนู่นนี่นั่น
อืม
อืม
สองแสนกว่า
จ้ะ
พอมาใช้คู่นี้เหลือ
อืม
อืม
ปีหนึ่งไม่ถึงแสน
อืมอ่าไม่ถึงอ่ะ
ตายแล้วผลผลิตอ่ะ
อืม
นะ
แล้วแล้วแล้วไอ้ที่ของขายได้อ่ะถ้าลดลดลดต้นทุนไปแล้วแล้วผลผลิตได้ได้น้อยลงไหม
<laughs> เนี่ย เนี่ยมากกว่า
อืม
มากกว่าเดิมอีก
อ่ามากกว่า
อืม
นี่ฟังนะครับนะฮะนี่เกษตรกรตัวจริงนะครับ
เดิม
<laughs>
นี่ผมไม่ได้มาเฟกนะ
อย่างเนี้ยนะ
เออ
นี่คือ
อืม
พี่ที่เขาทดลองใช้จริงแล้วที่ผ่านมาคือใช้แบบขอโทษเถอะใช้แบบขาดช่วงด้วย
อืม อืม อืม
ใช้แบบ
ครับ
ปันใจไปที่อื่นแล้วด้วย
ครับ
อืม
<laughs> ปันใจไปตัวไปไปไปลองตัวอื่นแล้วเพราะว่า
อืม
อืม
โอ้จังหวะนั้นลูกมันออกมา
เออ
แล้วจะ
ไม่สวยเพราะตัวเอง
ครับ
แล้ว
ก็ใช้ไม่ต่อเนื่อง
อืม
มันมันหนักดีนะมันหนักดีขวดสวยมาก
อ่าตอนนี้คือน้ำหนักดี
อืม
แล้วลูกที่เก็บไปแล้วเป็นไงนั่นคือคือน้ำหนักน้ำหนักดี
อืม น้ำหนักดี
ดีครับ
อ๋อ
แล้วฉันเปิดใจเลยเมื่อก่อนทุเรียนเนี่ยขัวมันไม่ยาวแบบนี้นะฉันต้องถามว่าเอ๊ะทำไมขัวมันยาวมันสวย
อืม อ่า อ่า
ทุเรียนขัวยาวมันจะตรงดีอะเนาะ
ครับ
อืมแต่ขัวสั้นๆเนี่ยมันมันค่อยโต
มันจะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่สวยใช่ไหม
อ่าไม่สวยไม่สวย
นี่ทั้งก้านก้านขนาดก้านยาวเขาไอ้ยี่ห้อก้านยาวก้านมันยาวแล้วมันยาวก็กว่าปกติเหรอ
อืม
<laughs> ครับ
<laughs> เดี๋ยวดูไอ้แน่แม่มันยาวมาก่อนมัน
เออ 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 ผมเห็นที่เราที่ไปดูที่สวนที่หมอนทองก็ถือว่าก้านก็
ขัวไม่มีเลยเนาะ
ยาว
ยาวขึ้นนะ
นะ
อ่ายาว
แล้ว
ผมว่ายาวลูกสวย ทุเรียนต้องกัดยาวไว้
อ่า
ปีนี้อากาศมันดี
ไม่ว่าพันธุ์อะไรต้องให้ให้มันยาวไว้
ก้านยาวไหม
นะปีนี้มันโอ้โหทุเรียนที่นี่สวยมากเลย
นะครับ
เออ
แต่ปีนี้ทุกสวนจะบนกันนะเนาะ
บ่นกันหมดเป็นไงเขาเขาบอกเขาบ่นอะไร
อ่ามันมันอากาศมันร้อน
อากาศมันร้อน
อ่าอากาศมันร้อน
แล้วของพี่ไม่ไม่ไม่กระทบกระเทือนไม่อะไรกับเขาหรอ
เนี่ย มันก็มันนะ
มันก็มีกระทบบ้างนิดหน่อย
นิดหน่อย
ครับ
อ่า
อ่า
หน่อยแต่ที่นี่อัดน้ำเยอะดูยาวเนี่ย
อืม
อ่าดูดูผมเห็นหญ้านี่โอเคนะแล้ว
<laughs> เออ
อ่า
ก็หันกลับมาใช้ไอ้คู่นี้ทัน
อืม
ครับ
ก่อนเก็บใช่ไหมหันกลับมาใช้ไอ้คู่นี้ทัน
ครับ ครับ
อ่า
แล้วก็จะใช้ต่อเนื่อง
ตอนหนึ่งเลยครับ
อืม
ต่อเนื่องแน่นอน
ครับ
อืม
<laughs> ไม่มีหยุดไปอีกแล้ว
<laughs>
ไม่หยุดแล้วไม่หยุดแล้ว
ครับ
<laughs> โอเคนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่พี่ทั้งสองเนี่ยประทับใจกับ
อืม อืม อืม
ความมหัศจรรย์ของเวอร์แพน
อืม
คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับเวอร์แพนสูตรไอออนนะครับแล้วก็เวอร์แพนไคโตซานซึ่งพี่เหลียวกับพี่ขวัญมาเองก็ถือว่ายอมรับแล้ว
ครับยอมรับครับ
ยอมรับแน่นอนอยากให้ฝากถึงเกษตรกรหรือว่าคน
อืม
อืม
ที่จะดูต่อไปว่าเฮ้ย
อืม
อืม
มันแพงเหรอมันใช้ได้ผลจริงไหมพี่ฝากหน่อย
อืม ครับ
ผมรบกวนพี่ฝากหน่อย
ผมก็อยากชวนพี่น้องชาวสวนนะครับ มาชวนกันใช้เวอร์แพนครับ ผมว่าดี ดี ดีครับ
นั่น
อื
<laughs> ดีดีดี
ม ดี
พี่พี่ขวัญมามีอะไรเสริมไหม
นะ
อืม
มีอะไรเสริมอีกไหมครับ
น้องก็ เต็มร้อยแล้วเนี่ย
เต็มร้อยแล้วนะ
ประทับใจแล้วประทับ
เออ
<laughs>
ใจ
ครับนะครับท่าน
นะ
อืม
ผู้ชม
อืมประทับใจมาก
นี่ นี่คือเสียงจริงของเกษตรกร
อืม อืม
ยังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องพี่เชื่อพี่ทั้งสองครับ
อืม
<laughs>
สิ่งที่จะบอกท่านได้คือนี่ครับ
เออ
โอ้ย
ปัก
อืม
ถ้าเราเจอ
ต้นไม้
เราเจอมาห้าปีสิบปีที่แล้วนี่รวยไปนานแล้ว
อืม
นั่นนะ
อืม
จริงๆฉันไม่เคยได้ลูกแบบนี้เลยเนี่ย
พันอันนี้มันยังออกให้ลูกให้พี่อีกกี่ปี
เนี่ย
เออเอามานี่หน่อย
มันยังออกออกให้พี่กี่ปี
เนี่ยยังจะออกมันเนี่ย
ก็ตั้งต้นตายแล้ว
โอ้ยจะกระตั้งต้น
ยังตายแหละใช่ไหม
แล้วต้นตาย
ยังทัน
เออ
ยังทัน
ต้นใหญ่นี่คือยังก็มันก็ได้เนื้ออะไรน้ำหนักดีอะเนาะ
เออ
อืม
เรามีภาษีตรงนี้อยู่
ยังทัน ผมก็ยังได้มีสิทธิ์ได้ทันเกินร้อยลูกไปเนี่ยสามสิบลูก
อ่า
ครับ
สิบลูกนะผมยังมีโอกาสได้ทัน
ครับ
อืม
ครับครับครับ
โอ้ได้
<laughs> โอเค
ครับครับ
เลยนะ
นะครับผมล็อกคอไปเรียบร้อยพี่ทั้งสองนะเกินร้อยลูกเสร็จผม
อืม อืม อ่า
ครับ <laughs>
<laughs> นะนะก็นะครับท่านผู้ชม
อืม เดี๋ยวทุเรียนแก่ก็เดี๋ยวจะ
อ่ะ
อ่า
เนาะ
ครับ
อืม
อะไรให้ก็คุยกัน
มีเดี๋ยวคงทุเรียนแก่คงได้มาอีกรอบหนึ่งแน่ก้านยาวส่วนนี้ผมผมเชื่อ
อ่าอ่าเดี๋ยวจะเชิญมาเดี๋ยวเชิญมา
ครับ
ยินดีครับยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ในในในส่วนนี้นะครับอย่างที่บอกว่ายังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่เชื่อพี่ทั้งสอง
จ้ะ จ้ะ อืม
อืม
ให้ต้นไม้เป็นคนบอกว่าไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้มันดีจริงหรือเปล่า
อืม อืม อืม
อืม
นะทุกสิ่งทุกอย่างครับไม่ว่าใครมาบอกเขายังไม่ต้องเชื่อทั้งสิ้นครับให้ต้นไม้เป็นคนบอกครับ นะแล้วพี่ทั้งสอง
อืม
ยอมรับแล้วต้นไม้ของพี่ต้นทุเรียนของพี่บอกพี่ทั้งสองแล้วว่าไอ้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
อืม
มันเจ๋งจริงเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากที่เปิดสวน
ค่ะสวัสดี
ครับ
นะครับให้เข้ามา
ค่ะ
อื
ชมให้มาเข้ามาตะลุยแล้วก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งนะครับเกษตรกรทุกท่านครับ
ม
ต้องลองเปิดใจครับบางบางบางเรื่องเราอาจจะคิดว่าเองนะบางบางเรื่องเราอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ขอให้ต้นไม้เป็นคนบอกเรานะครับสำหรับวันนี้ผมเองนะครับ ตะลุยทุ่งกับลุงอัดก็ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวไปพบกันสวนใหม่สวนหน้าไม่รู้จะเป็นสวนไหนแล้วพบกันครับสวัสดีครับ
อ่า
อืม